ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็มาตรวจเยี่ยมนะครับหมู่ที่ 11 นะครับบ้านโคกสำราญตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีซึ่งได้รับงานประสานงานจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้องกลุ่ม บ้านหมู่ 11 เนี่ยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของ น้ำอุปโภคบริโภคซึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นปีที่ประสบปัญหาภัยแล้งกันทั้งจังหวัดแล้วก็ค่อนข้างจะทั่วประเทศด้วยซ้ำไปนะครับก็ได้รับการประสานจากผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจากตำบลน้ำร้อนซึ่งได้ให้ความสนใจใส่ใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับว่า น้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยเมื่อถึงยามมันเดือดร้อนเนี่ยนะครับเราจะได้เตรียมการในปีนี้เพื่อที่จะรองรับนะครับความเดือดร้อนในปีหน้าถ้าเกิดปัญหาในภัยแล้งอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะนำเครื่องจักรมาขุดเจาะบ่อบาดาลให้กับพี่น้องหมู่ที่ 11 บ้านโคกสำราญตำบลน้ำร้อนแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้รับการประสานงานด้วยดีจากผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชาวหมู่ที่ 11 ในการที่ใช้เงินจากกองทุนของหมู่บ้านตนเองนะครับเพื่อดูแลตนเองช่วยเหลือตนเองสนับสนุนค่าน้ำมันให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นเงิน 30,000 บาทนะครับฉะนั้นอยากจะบอกว่าหลายๆท่านหลายๆที่นะครับแม้มันจะมีความเดือดร้อนนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เองร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อนแล้วก็นักปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่เราก็ช่วยเหลือกันนะครับขาดเสียไม่ได้เลยคือกำลังใจจากพี่น้อง ชาวบ้านเองนะครับที่ก็สละเงินในส่วนหนึ่งเพื่อที่จะทำโครงการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดวันนี้เราเจาะน้ำได้ความลึกที่102 เมตรนะครับแล้วก็ได้น้ำ อยู่ในระดับน้ำที่ 5 คิวต่อชั่วโมงก็คิดว่าจะเป็นน้ำบ่อที่จะใช้เป็นบ่อหลักด้วยซ้ำนะครับผู้ใหญ่ครับใช้เป็นบ่อหลักในการที่จะใช้อุปโภคบริโภคสำหรับ บ้านโคกสำราญในกลุ่มของหมู่ที่ 11 นี้นะครับก็อยากฝากพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านนะครับว่า น้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคน้ำทำเกษตรเป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้นนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีการเตรียมการในอนาคตได้นะครับเราก็ค่อยๆเฉลี่ยนะครับเรื่องความสำเร็จเรื่องความเดือดร้อนเราแบ่งกันที่จะช่วยกันทำนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะครับก็ยินดีให้การสนับสนุนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่ให้ความสำคัญในเรื่องความเดือดร้อนนะครับอย่าปล่อยปละละเลยให้พี่น้องชาวบ้านของเรานะครับที่เลือกเรามานะครับได้รับความเดือดร้อนและไม่ได้รับการแก้ไขฉะนั้นวันนี้มีโอกาสได้มา ตรวจเยี่ยมนะครับเครื่องจักรกลต้องขอขอบพระคุณนะครับพนักงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับทุกท่านที่มาทำหน้าที่นะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านนั้นแบ่งเบาภาระความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านนะครับวันนี้เราก็ได้น้ำนะครับเพื่อที่จะเอามาอุปโภคบริโภคใน หมู่ที่ 11 โคกสำราญแล้วนะครับแล้วก็ยังอยากจะฝากโฆษณาไปถึงหมู่ที่ 11 นี่ยังมีกลุ่มทอเสื่อนะครับซึ่งพื้นฐานเดิมมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในอำเภอวิเชียรของเรานะครับวันนี้ก็ทำประโยชน์นะครับให้กับอำเภอวิเชียรของเราเป็นกลุ่มที่ ทำมาหากินนะครับแล้วก็จัดเป็นกลุ่มโอท็อปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มโอท็อปด้วยนะครับมีมาตรฐานนะครับฉะนั้น ใครไปใครมามีโอกาสก็มาแวะ นะครับซื้อเสื่อซื้อสาดจากที่นี่ได้นะครับหมู่ที่ 11 บ้านโคกสำราญตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายคะวันนี้มีความรู้สึกยังไงคะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มาขุดเจาะบ่อบาดาลอยู่ที่นี่ค่ะ
จ้ะ ดีใจค่ะดีใจค่ะ ดีใจมากเลยที่ว่ามีน้ำใช้ ตามสะดวก
คือก่อนหน้านี้ค่ะได้รับประสบปัญหาในด้านไหนบ้างคะ
<laughs> สุดปัญหาแล้วน้ำไม่พอใช้อะไรน้ำ นะ แรงในที่ไร่ที่สวนก็แรงตอนนี้ ข้าวโพดไม่พอขอบคุณนะก็นายกค่ะให้มา ที่มาช่วยเหลือชาวบ้านโคกสำราญหมู่11ที่มีน้ำใช้น้ำกินให้สะดวกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ